แก้บ่ได้แล้วสิ ไปเขาเอาไปทั้งเขาแล้ว เอาขึ้นแล้ว หมู่รุ่นเดียวกันนะแต่มัธยมเนาะ หมู่รุ่นเดียวกันตั้งแต่มัธยมว่า ก็ตามหา ขาก็ปวดแล้วไป นั่งก็บ่ได้รุ่นเดียวกันนะ หูก็บ่ดี เพราะมันไปทั้งเขาหมดแล้วตัวเดียว เพื่อนสมัยมัธยม ก็ เท่าไหร่ 40 40 50 40 กว่าปี ไม่เจอกัน เขา ไป มานั่งคุยกันกับเราอย่างนี้ไม่ได้ ต้องนั่งเก้าอี้ รุ่นเดียวกัน หูก็ไม่ได้ยิน 40 กว่าปีไม่เจอกัน เกิดนานแล้วตัวนี้วะ เอามา มา 500เอาสาธุ <laughs> บ่ได้บ่ได้บ่ได้บ่ยอม บ่ยอมบ่ยอมจริง
บ่ได้เสียศักดิ์ศรี
บ่ยอมบ่ยอม มา อืม เออ อืม มาเห็นบ่ อืม มาเรื่อยๆเห็นบ่อืมเออ อืม เออ สาธุ สาธุสาธุ มาได้ให้กดบาทหน่อยมา อืมเออ เออพุทธธรรมสงฆ์เอามาเอาไว้ อืม เออ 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 เพิ่มพลังแข็งแรง อืม เออไป กราบเจดีย์หลวงตาดูนะอืม อืมมองเห็นเห็นไหม ยอดเหลืองๆน่ะ เออ กราบเจดีย์ อืม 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 เขาไปงานบ้านผือ อืม เออไปบ้านผือ อ๋อ ไป กราบเจดีย์หรือยัง ยัง มาไม่ได้ไปกราบเหมือนไม่ได้มานะต้องไปกราบ เจดีย์หลวงตา ไปนั่งภาวนาก็ได้ มี มุมให้นั่งอยู่ ที่วิหารน่ะ แต่บางวันคนเยอะนะ คนเป็นพันมีนะ บางวัน วันเสาร์วันอาทิตย์นี่ก็เยอะ วันเทศกาลนี่ก็ไม่ต้อง พิพิธภัณฑ์นี่ ไม่ได้เข้าเป็นชุดเลยแหละคนจะเยอะงั้น ไปลงชื่อเข้าไปเลย พิพิธภัณฑ์แต่วันนี้ไม่เปิด พิพิธภัณฑ์แต่มีแต่เจดีย์เปิด เอานี่200เอาสาธุ เอาได้ให้พรนะ หมดแล้ว ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังมติตังตุมหังกิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติราโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมหาเตปวัตบันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีนิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง ก็จะตรงยังเดินหลังตรงเลย ตาไม่มีตก ไป
สาธุค่ะขอบคุณค่ะ
เขาจะดี
นี่ให้ผมไปส่งหรือพวกส่ง โอ้พวกว่า บ่นึกว่ามีธุระเลยผมไปส่ง
เอา มาส่งไว้เราทำทาเริ่มขับรถไปผู้เดียว เอานอนอยู่วัดเลยว่าซั่น
ไอ้จนว่าบ่ยากหรอกแม่มาวัดนี่บริษัทรถแม่เต็มวัดนี่ท่านได้ก็ได้
ทำทาเริ่มกลับบ้านก่อนเลย โอ้ยเริ่มมาต้องนอนวัดเรา
ลูกชายเขาไปสอน เอาไว้แล้วเขาไปสอน
ไม่ แค่ เดินเอาครับ เดินเดินที่แต่ว่า